แป้งประทับใจนะคะ แล้วก็ แป้งมองว่า L'Oreal เนี่ยไม่ใช่เป็นเฉพาะโดยเฉพาะตัว Revitalift เนี่ยเป็นตัวที่แป้งได้ทดลองใช้แล้วก็อย่างที่ทราบว่าปีหน้าเนี่ยแป้งจะอายุ 60 แป้งเกิดปี 2509 ก็พอได้ทดลองใช้แล้วเนี่ยแป้งรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ช่วยโดยธรรมชาติแป้งคิดว่าเป็นคนธรรมชาติมาก แล้วก็แป้งเป็นคนใช้ชีวิตอยู่กับสนามบอลมา 19 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มายืนตรงนี้ได้เนี่ยก็
ครับ
happy แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ เป็นเรื่องใหม่ๆนะคะที่ก็ ใช้เวลาตัดสินใจนานแล้วก็ ดีใจ
หลาย
ก็ตื่นเต้น
หลายๆคนชื่นชมในความสวยของมาดามแป้งครับที่หลายๆคนบอกว่าสวยอมตะตลอดกาลไม่มีใครลบได้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจมากเลยจริงเหรอคะ
ใช่
มัน ไม่ตอนแรกนะตอนที่อายุเลย 40 ก็รู้สึกหนึ่งอย่างหนึ่ง 40 นี่ยังรู้สึกโอ้โหแบบโอเคมากพอ 50 ก็อีกแบบหนึ่งพอมันเลย 55 เนี่ยมันเป็นตัวแบบว่าจุดกระชากใจนะคะ แล้วก็ยิ่งแป้งเป็นคนมีเรื่องราวในชีวิตเยอะนะคะ ก็เห็นข่าวแป้งมีโน่นมีนี่ทำงานตลอดเวลานะคะ work life work life balance เนี่ยน้อยมากเดี๋ยวจะต้องจัดการนี่พอปีหน้าก้าวเข้าสู่เลข 6 แล้วเนี่ยได้ยินคำอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีต่อใจอย่างแท้จริงนะคะ
มีคนมาขอเคล็ดลับเยอะไหมครับ
อะไรนะคะ
มีคนมาขอเคล็ดลับเยอะไหมครับ
ก็ขอนะว่าออกกำลังกายไหมอะไรไหมเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย แต่ว่าเป็นคนที่แบบ active และทำงานหลายอย่าง อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่กับความตื่นเต้นตลอดเวลาทั้งธุรกิจประกันที่ทำทั้ง กีฬาฟุตบอลเนี่ยมันฟุตบอลนี่ก็แพ้ชนะก็ขึ้นสวรรค์กับลงนรกนะคะ ก็มันมีสามหน้า
หรือว่าเป็นเพราะว่าพี่แป้งอยู่แต่กับพวกนางเอกนักแสดงอะไรแบบเบอร์ต้นๆเลยหรือเปล่าครับความสว้ยมันก็เลยต้องแบบ
โอ น้องๆน้องๆพวกนั้นน่ารักมาก แล้วก็เป็นคนที่งามอย่างทรงคุณค่าอย่างแท้จริงนะคะ
อยากให้พี่แป้งช่วยฝากถึงผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ครับ
ค่ะ ก็แป้ง ทดลองใช้ Revitalift นะคะ โดยเฉพาะตัว Eye Cream แล้วก็ Day Cream เนี่ยแป้งก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ นุ่มนวลละเมียดละไมไม่ใช่คำนี้ แล้วก็ มันไม่ได้หนาแล้วก็ไม่รู้สึกเหนอะหนะเนื่องจากว่าแป้งเป็นคนที่ต้องออกอยู่กลางแจ้งอยู่ตลอดกับภารกิจแล้วก็หน้าที่ที่เกี่ยวกับฟุตบอลนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล พอมาใช้ตัวนี้เนี่ยแป้งก็รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยค่อยๆดีขึ้นแต่แป้งเองก็ยังหน้าแป้งนี่ยังไม่เรียกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะก็มาอย่างนี้ก็
ครับ
ดีใจแล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นสำหรับ L'Oreal เนี่ยแป้งมองว่า ทุกขั้นตอนเนี่ยก็ผ่านการทำ R&D ทำการวิจัย ซึ่งแป้งมองว่าเป็นแก่นเป็นหลักของในการที่จะ ทำผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยว ข้องกับร่างกายของคนกับใบหน้าของคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคำว่าทรงคุณค่า you worth it เนี่ยหมายถึงว่า L'Oreal เนี่ยแป้งว่าให้ความสำคัญเนี่ยกับคุณค่านอกจากความงามจากข้างนอกแล้วเนี่ยแป้งมองว่าคุณค่าจากข้างในจากความคิดจากทัศนคติ แล้วก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะจะต้องเป็นเพศหญิงแป้งมองว่า ความทรงคุณค่าเนี่ยอยู่ในได้ตัวตั้งแต่เด็กวัยรุ่นสาวผู้ชายหรือแม้กระทั่งsilver age แป้งจริงๆแป้งนี่มันเลย silver age มาแล้วนะคะน่าจะเป็นปีหน้าแป้งก็จะเข้าสู่วัยแป้งไม่อยากพูดคำนี้เลยนะวัยชรา แล้วก็อย่างที่ทราบนะคะประเทศไทยวันนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ Super Aging Society อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นก็แป้งมองว่า L'Oreal เองเนี่ยก็เป็นอะไรที่โดยเฉพาะอันนี้ก็ต้องถือว่าดีต่อใจแป้งเพราะแป้งก็จะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุปีหน้าแล้วนะคะก็มองว่าอย่างนี้ได้ก็เป็นกำลังใจที่ดีนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่แป้งมองว่า L'Oreal ให้ความสำคัญมากก็คือเรื่อง การดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็การมองถึงความยั่งยืนในสังคมค่ะ
พี่แป้งครับขออนุญาตถามถึงเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับณตอนนี้
พี่เพิ่งหายจากโควิดมาได้สัก
อืม
18 วันแต่คือแป้งเป็นเยอะมาก นี่เสียงวันนี้ไม่เสียงปกติ
เออตกใจแบบว่าคาดคิดมาก่อนหรือว่าเป็นเพราะเราทำงานหนักหรือเปล่าครับเราถึงต้องแบบ
คือเป็นสองครั้งอะครั้งแรกก็เป็น
อืม
แล้วนี่มาเพิ่งเป็นครั้งที่สองก็ ไม่รู้มาติดได้ยังไง แล้วก็แบบ วันที่ทราบนั้นกำลังประชุมอยู่พอดี แล้วก็ยังต้องไปประชุมผู้ถือหุ้นแล้วก็ คุณหมอไลน์มาตอนระหว่างประชุมผู้ถือหุ้นแป้งก็อุ๊ยเอาไงดีเนี่ยไม่กล้าพูดกับ กรรมการที่นั่งข้างๆก็พอดีไม่เป็นไรว่าทุกท่านไม่ติดนะก็เข้าโรงพยาบาลไป
ครับตอนนี้โอเคยังครับหรือว่ายังก็ต้องแบบว่าดูแลตัวเองเลย
ไม่เต็มร้อยเลย ไม่เต็มร้อยเลยค่ะค่ะ
อืม cancel งานไปเยอะไหมครับพี่
ค่ะ
cancel งานไปเยอะไหมครับ
ต้องมีแบบ cancel งาน
เยอะเยอะเยอะเลย หมอไม่ให้บินเลย บอกว่าเนี่ยอีกสองนี่ก็เริ่มกลับมาทำงานได้ประมาณ2-3 วัน
หลายๆคนเป็นห่วงเนาะเพราะไม่เคยเห็นมาดามแป้งตอนเราต้องแบบป่วยเข้าโรงพยาบาลหนักขนาด
ใช่แบบโหแบบ ก็สะเดาะเคราะห์นะอย่างที่บอกว่า เดือนนี้อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะ เดือนนี้ดาวย้ายสามดวง
<laughs> ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ราหูพฤหัสเสาร์นะคะ ก็ขอให้ผ่านพ้นมีแต่เรื่องดีๆนะคะ
ครับ
พี่แป้งปิดท้ายค่ะมาเจอพี่ชมแบบนี้จะชวนเข้ากวนนางเอกไหมคะแบบว่าไปร่วมงานปลายปี
ปลายปีนี้จะได้เห็นไหม
คือน้องๆชมนี่เขาเป็นคนที่แป้งเจอบ่อยนะไปออกรายการสามแซ่บของโพลิพลัสก็จะเจอน้องชมนะแล้วก็
เออ
ไป แป้งมีโอกาสได้ไปคานนะโดยการเชิญของแบรนด์อื่นก็มีโอกาสได้เจอกับน้องชมที่โน่นนะคะก็เป็นคนที่น่ารักโดยเฉพาะเนี่ยต้องบอกว่าน้องชมเนี่ย สวยน่ารักไม่น่าเชื่อว่าจะมีลูกสามคนโดยเฉพาะลูกคนเล็กเนี่ยเอบิเกลก็แบบแป้งก็ดู TikTok ดูอะไรตลอด
ก็รอลุ้นดูใช่ไหมคะพี่อาจจะมีโอกาสได้เห็นภาพปาร์ตี้ร่วม
ปลายปี
โอ้แน่นอน
กัน
ไปปาร์ตี้ร่วมกันไหมคะ
ค่ะ ค่ะแน่นอน
แต่ว่าพี่แป้งเคยแบบมีชวนเล่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
ค่ะ
ได้ลองชวนดูบ้างยังคะ
ได้ลองชวนไปปาร์ตี้ปีใหม่
เดี๋ยวในปีนี้จะต้องชวนแล้ว
อื
ค่ะ
ม
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่
พี่แป้งขออันนึงได้ไหมคะสำหรับการเตรียมตัวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุอะค่ะในทุกๆด้านนะคะสำหรับพี่แป้งเตรียมตัวยังไงบ้างอะคะ
ทำใจว่าคือเตรียมตัวเนี่ยมันไม่ได้อยากจะเข้าสู่วัยสูงอายุแต่มันเข้าไปแล้วก็ทำใจนะคะให้คิดบวกแล้วก็ จริงๆแป้งเป็นคนที่อายุจะ60เนี่ยแต่แป้งเป็นคนที่
อ่า
ยัง at heart คือรู้สึกว่าตัวเองยัง active แล้วก็ยังทำได้หลายๆเรื่องนะก็ เป็นกำลังใจให้กับคนที่อยู่ในวัยเดียวกับแป้งนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแป้งเชื่อว่าด้วยวัยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ตามมาซึ่งหาได้ยากก็คือประสบการณ์ชีวิต แป้งเชื่อเสมอว่าแป้งมา เป็นมาดามแป้งด้วยก็ด้วยการที่ผ่าน ประสบการณ์ทั้งที่ดีแล้วก็ทั้งที่ไม่ดีแต่ก็ทุกครั้งแป้งก็มองว่าสิ่งไม่ดีเนี่ยก็ กลับมาแก้ไขแล้วก็จดจำว่าถ้าเกิดขึ้นกับเราอีกครั้งเนี่ยเราจะเดินไปในทางไหนแล้วก็อย่างที่บอกว่าแป้งเป็นคนมองโลกในแง่บวกเสมอ
อ่า
ก็ตามสไตล์นะคะแป้งก็เป็นคนที่ เหนื่อยหรือล้ายังไงเนี่ยบางทีร้องไห้แต่ก็ลุกขึ้นแล้วก็คิดว่าชีวิตต้องเดินต่อไป
ได้
อย่างที่เคยพูดว่าไม่มีอะไรเป็น the end of the world
โอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยว insert
โอเคค่ะหนึ่งสองสามกล้องนี้นะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ แป้งขอกล้องนี้ค่ะ แป้งกล้องนี้นะคะกล้องนี้ค่ะ
แป้งขอกล้องนี้นะคะ
พี่แป้งครับขอกล้องนี้หน่อยครับ insert โบกมือ bye bye ก็ได้นะคะมาแป้งเออเออนางสาวไทย
ไม่ใช่นางสาวไทยอ่ะ
พี่แป้งดูของ พี่แป้ง
เดี๋ยวมาข้างหน้าค่ะ สู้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 
สู้มากค่ะ
มองตรงค่ะมองตรงค่ะ
พี่แป้งชูสองนิ้ว
ขอบคุณมาก
ขออนุญาตถอยหลัง
พี่แป้ง